สวัสดีครับนี่ลุงดำครับ แอบดูนกไก่นานะครับ มันมีลูกเล็กๆสองตัวดำๆอยู่ นะวิ่งตามพ่อมันอยู่ ซ่อนตัวอยู่ ในป่าครับสีดำๆเล็กๆนะครับนี่ ผมขยายเต็มแล้วสีดำๆเหมือนลูกไก่นะครับนี่ นะพ่อแม่มันสองตัวอยู่นี่ ตัวเล็กจะอยู่ด้านซ้ายนะ แม่มันเดินมาหาแล้วครับนี่ นะนกไก่นา เดินไปแล้วยองยองแล้วครับ นะครับ นี่ตัวลูกเล็กสองตัว สองตัวอยู่ด้านนี้นะครับนี่ โอ้โหนี่สองตัวอยู่ด้านนี้ นะสองตัวอยู่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้สองตัวตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับเราจะให้เห็น นี่ ตัว อีกตัวหนึ่งเดินไปฝั่งนู้นครับนี่ต้นกล้วยฝั่งนี้ นี่เดินแอบไปฝั่งนี้ เดินไปฝั่งนี้นี่ก็แอบอยู่ นี่บ่อชาวบ้านเขาแต่ล้าง นะครับหน้าเย็นตัวนี้กำลัง เขาเห็นนกเห็นรถตลอดสองตัวเล็กๆที่ถ่ายดูตอนแรกหลบไปแล้วครับ ซุกในป่า ผักบุ้งนะครับนี่ แต่ตัวนี้ยังเล่น เรียกว่าเล่นลีลาอยู่เลยนี่ นะครับนี่ สองตัวเล็กแอบอยู่ในป่าผักบุ้งอ่ะ ตัวเล็กออกมาแล้วออกมาหาแล้ว ข้างๆตัวผู้ นะจะข้างตัวผู้เดินมาแล้วครับนะ อยู่ในป่าผักบุ้งดำๆนะครับตัวเล็กนั่นแหละลูกมัน ตะกี้มีสองตัว อีกตัวหนึ่งเดินฝั่ง เห็นไหมครับนี่ พอเขาเดินไปนู่นแหละตัวเล็กวิ่งตามแล้วตัวเล็กวิ่งตาม วิ่งไปข้างบน ตัวเล็กอยู่ฝั่งนี้ก็มีนี่ นี่ตัวนี้มาแล้วนี่ นะครับนี่เหมือนลูกไก่เลยครับนี่ สองตัวอยู่ด้านหน้านี่ นะครับนี่สามตัว สี่ตัวแล้วครับนี่เห็นไหมครับ สี่ตัวเดินตามแม่เป็นฝูงครับนี่ เห็นไหมเดินตามแล้วครับนี่ นานๆจะหาดูอย่างนี้ยาก มันเดินไปแล้วครับ ลุงดำก็ขยายสูงสุดแล้วครับเพราะกล้องทำ ไม่กล้าลงจากรถ พอลงจากรถมันหนีแน่นอน มันเดินไปแล้วครับเนี่ย เห็นเดินไปแล้วครับ อยู่โคนต้นกล้วย นะครับนี่ต้น หลังก็เดินไปแล้วนี่ นะอยู่โคนต้นกล้วยครับเดินไป จะไปหนองน้ำฝั่งนู้นครับ นี่สรุปแล้วมีประมาณ5ตัวหรือ6ตัว นะครับ เดินขึ้นทีเดียวแอบไปอยู่บัง ฝั่งนู้นแล้วครับนี่ นะครับ ไม่รู้ว่า ไปอยู่ฝั่งไหน ตอนนี้ก็ดู ไก่นา ฝั่ง นี่รกมากๆเปลี่ยนบ่อ ตอนนี้นกไก่นาก็หลบไปทางนี้แหละครับนกไก่นา หลบไปฝั่งนี้ครับ อยู่ที่บ่อนี้นู่นนู่นลูกมันขึ้นไปทางแป๊บ ท่อ CVC นะครับนะ ท่อ CVC นกไก่นา ตัวแดงๆนกกวักก็มีครับ นกกวักอยู่ในบ่อน้ำนกกวักอยู่ในบ่อน้ำนกกวักนกไก่นาแตกต่างกันอย่างไรก็คือ ว่ามันจะเป็นฝาฝั่ง นู่นนู่นสองตัวสามตัวอยู่ฝั่งนี้ นะครับตัวเมียตัวผู้อยู่ฝั่งนี้ นกไก่นาบินไปฝั่งนู้นพาลูกขึ้น ทางท่อ CVC ฝั่งนู้นน่ะเห็นไหม ท่อ CVC ฝั่งบนนะลูกมันอยู่ โดดไปฝั่งนู้นแหละ นะครับโดดไปฝั่ง นะครับตอนนี้เราก็จะแอบถ่าย แต่รู้สึกว่า ถ้าเราลงไปมันจะบินเปล่า มันคุ้นเคยแต่พวกเขาเรียกว่า คุ้นเคยแต่ รถจอดอยู่นะครับ เฮ้ยนกกระยางก็มีครับ นกกระยางขาวไปแล้วเฮ้ยนกไก่นาตีนกกระยาง นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่นั่งอยู่นี่ เห็นไหมครับนี่ แอบถ่ายนกตามบ่อล้างๆนะครับนี่ แต่รูปตัวเล็กๆไม่รู้ว่า 4-5 ตัวที่เดินมาฝั่งนี้หายไปไหน นะครับแปลว่าถ้ามันอยู่ก็แปลว่า หนอนหรืออาหารอุดมสมบูรณ์ วิ่งไปฝั่งนี้แล้วนี่ ครับนกไก่นาไปแล้วเดินแล้ว นะครับเรียกเสียงแล้ว เรียกเสียงแล้ว นกไก่นาวิ่งวิ่งเรียกเสียง ไปแล้วครับนู่นอยู่มุมนู้นอยู่มุม นะเดินออกไปแล้วครับนี่ กำลังจะออกไปฝั่งนั้น ไปแล้วครับ ไปแล้วนกไปแล้ว บินบ่อนกก็ไม่เจอครับ หายไปเข้าบ่อนู้นหรือเปล่า นะครับนี่ ตอนนี้ไปแล้วตอนนี้ก็มีพวก แหนและส่วนมากอาหารจะอุดมสมบูรณ์ตะกี้อยู่บ่อนี้นะครับบ่อฝั่งนี้ ครับแล้วก็มาอยู่บ่อด้านซ้ายมือ รู้สึกจะวิ่งข้ามไปบ่อนู้นนะ เดี๋ยวเราจะตามไปดู นกอะไรนก ต้นไม้ก็มีนกฝั่งนี้ นี่เสียงดัง ไม่รู้นกอะไรเยอะแยะเลยครับตอนนี้ จะแอบมาดูแล้วครับนี่ฝั่งนี้ นะครับ นี่ ฝั่งนี้มาด้านนี้ครับเนี่ย ป่ารกเขาจะปลูกกล้วยไว้นะครับ และนี่ก็มีแต่ บ่อล้างๆไม่รู้ว่า นกไก่นากับนกกวักหายไปไหนหมดครับนี่ อยู่ในป่านี่มองหาไม่เจอแล้วครับนี่ นะครับนี่ นะครับสงสัยจะซุกหรือหมอบอยู่ ที่ป่าหญ้ามากกว่านะครับตอนนี้ นี่ โอ้ยนู่นเจอ นี่โกดากระโดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดินต้นมะขามตัวใหญ่มากครับ โอ้โหตัวใหญ่มากมังกรทองนะครับ เดินขึ้นฝั่งไปฝั่งนู้นแล้วครับ ตัวใหญ่มากๆเลยครับ เดินหลบไปยังต้นมะขาม ต้นมะขามอยู่ใต้ต้นมะขามขึ้นจากหนองน้ำไปแล้วครับ โอ้โหนู่นฝั่งนู้นอยู่ต้นมะขามต้นนี้ นี่ต้นนี้ขึ้นจากหนองน้ำนี้ไป ตัวนี้ประมาณสัก20 กว่าโลได้ ขึ้นหนองน้ำไปแล้วครับ โอ้โหอุดมสมบูรณ์ เอามาดูฝั่งนี้หนองน้ำฝั่งนี้มีไหม นะครับแอบดู บ่อปลาล้างๆอยู่ฝั่งนี้ บ่อนี้ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่นกฝั่งนี้ นะครับ นี่ ไปแล้วไม่มีอะไรเลย มีแต่เสียงนกร้องไม่รู้เสียงอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียงตัวหายนะครับ อันนี้ก็ฝั่งนู้นก็มีขอบบ่อฝั่งนู้นฝั่ง นู้นนกไก่นายตัวนึงวิ่งต้นกล้วยนกสองตัว เห็นไหมครับทางขึ้นลงเนี่ยทางนี้ ทางขึ้นลงตรงนี้มีนกไก่นาอยู่ นะครับ นี่เห็นตัวแล้วครับเดิน เห็นไหมครับเดินอยู่ข้าง เดินแล้วจะข้ามถนนแล้วครับ ไปแล้วครับ เดินข้ามมาทางต้นกล้วยแล้วครับ นู่น แล้วไปต้นกกหรือต้นผือแล้วครับ นะครับโหนกเยอะนะครับตรงนี้ มันแหล่งอุดมสมบูรณ์นะ เดินไปใกล้หน่อยก็บินแล้วครับตอนนี้ นะครับบินและนกเยอะ นะครับนี่นกมันเยอะ นะครับนกเยอะปลาเยอะ ถ้าเราสังเกตง่ายว่า นกเยอะหรือปลาเยอะงูเยอะสังเกตตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยเยอะๆถ้าตัวเหี้ยเยอะๆมันก็จะมีนกเยอะ นะ นกเยอะจะมีตัวเหี้ยเยอะๆอยู่ฝั่งนี้ แค่นี้นะครับรถมาแล้วครับสวัสดีครับจากลุงดำครับ นะครับมาดูนกไก่นากับนกกวักสวัสดีครับ